คือคือแถวแถวแนวนี้นะคะ ได้กี่ต้นคะ ตรงที่มันซ้อนๆกันก็สามแล้วนะคะ ดูดิสามสี่ต้นแล้วค่ะ อ่า นู่นไปนู่นอีกไกลๆอะค่ะ นู่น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 เดี๋ยวเราซูมให้ดู นู่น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  เยอะค่ะเยอะ มัน ขำๆค่ะขำๆหนุกๆค่ะ ใครเครียดค่ะ แต่ข้างหลังนี้ก็ยังมีอีกนะคะ ยี่สิบสองต้น รู้ได้ไงคุณแขก ยี่สิบสี่ นี่ เดี๋ยวต้องไปถามยามให้มันแน่ใจสักที ยี่สิบสี่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสองนี่น่าจะถูกนะ แต่ไม่ไม่มั่นใจ ไม่แน่ใจ ไม่ค่อยแล้ว อืม มันจะมีต้นหลอกต้นหนึ่งค่ะต้น